How many days would you say that we had spent?
สวัสดีค่ะทุกคนลาลานาเองนะคะ คลิปนี้นะคะรันก็จะมาทำ how to everyday look ของรันในช่วงนี้นะคะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย everyday look ของรันก็คือไม่แต่งหน้านะ แต่ว่าเออก็แบบเรามาทำคลิปแต่งหน้าเนาะ เราก็ต้องแต่งหน้านิดนึง เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะคะ โอเค ก่อนจะไปเริ่มกันนะคะ เดี๋ยวรันขอเก็บผมข้างหน้าไว้ก่อนนะคะทุกคน ถ้าใครที่อยากดูคลิปทำผมของอันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวรันจะแปะลิงก์ไว้ตรงนี้นะคะ ก็กดเข้าไปดูกันได้เลยก็ในแต่ละวันนะคะ เริ่มแรกรันก็จะลงโทนเนอร์ก่อนนะคะทุกคน อันนี้ที่รันใช้นะจะเป็นของ Fresh นะคะ ซึ่งก็จะใช้กับสำลียี่ห้อนี้นะคะ เพราะว่ามันอะทำให้ไม่เปลืองโทนเนอร์นะคะทุกคน แล้วก็เช็ดให้ทั่วหน้าเลยค่ะ คือที่จริงแล้วอะวิธีเช็ดโทนเนอร์มันจะมีอยู่นะสำหรับแต่ละผิวหน้าเนี่ยก็จะใช้วิธีการเช็ดโทนเนอร์ที่ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเอาไว้เราจะมาทำคลิปนะคะ โอเค หลังจากที่โทนเนอร์ของเราซึมเข้าผิวดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมผิวโดยการลงมอยเจอไรเซอร์กัน ซึ่งแต่ละวันอ่ะรันจะลงไม่เหมือนกันเลย คือบางวันผิวแห้ง วันผิวมัน บางวันมีสิวอะไรเงี้ย เราก็ต้องเลือกลงให้ถูกในแต่ละวันด้วยนะ อย่างวันนี้เรารู้สึกว่าผิวรันค่อนข้างแห้งนะคะ รันก็อยากจะแบบเติมอะไรที่มันแบบข้นๆ ชุ่มชื้นชุ่มชื้นอะไรเงี้ยให้กับผิวหน่อยนะคะ รันก็จะเลือกลงเป็นสองตัวนี้ อันนี้คือของแบรนด์ Her Highness นะคะ อันนี้มันจะเป็นแอมพูเข้มข้นนะคะ แอมพูเนี่ยมันจะต่างจากเซรั่มนะทุกคน คือมันจะเข้มข้นยิ่งกว่าเซรั่มนะ ที่รันจะใช้ก็จะมีเป็น Royal C White Shot นะ กับ Royal Hya นะคะ ก็บีบลงไปเลยชึบ ตัวที่รันลงตัวแรกนะคะ อันนี้จะเป็นตัวแบบ Royal C เหมือนจะเป็นแบบเหมือนวิตามิน มีวิตามินซีเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางวันก็คือใช้แค่นี้เลย ไม่ใช้ครีม ไม่ใช้อะไรใดๆอีกแล้ว ต่อไปนะคะก็จะอยู่ในขั้นตอนของการบำรุงอยู่ ก็จะลงตัวนี้ต่อ อันนี้นะ ก็จะเป็น Royal Hya นะคะ ทุกคนดูคือแบบหลังจากใช้เสร็จ มันจะรู้สึกว่าหน้าเรามันแบบรู้สึกชุ่มชื่นขึ้นมาเลย แล้วก็แบบมันจะมีความเงาเงาต่อไปนะคะก็ลง primer นะคะของ Bobbi Brown นะคะ เป็นตัวนี้นะคะใช้ดีมาก คือเขาเป็นแบบ primer บวก moisturizer นะคะ ทุกคนแล้วก็คือก็กลิ่นดีมาก ถ้าแบบไม่ลงพวกครีมหรือเซรั่มลงใช้ตัวนี้เดี่ยวๆเลยก็ได้ น่ารู้สึกชุ่มชื่นเลยปะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะลงคอนซีลเลอร์ตาไว้นิดนึงนะคะ ก็จะใช้เป็นของ Hourglass นะคะ ทุกคนใช้คู่กับแปรงของเขานะคะ ก็คือ ต้องบอกว่ามันต้องมาคู่กันค่ะทุกคน ใช้คู่กันแล้วคือปังจริง นิดเดียวพออะ blend ไว้ก่อนเลย เนี่ย เราไม่ต้องไปใส่เยอะนะคะ เพราะว่าแบบ everyday look อะเราก็ไม่ได้อยากจะดูแบบว่าต้องปกปิดแบบอะไรมากมายขนาดนั้น เราแค่ต้องการแบบว่า เฮ้ย ดูนอนเยอะขึ้นมานิดนึง จากนอน หก ชั่วโมง เป็นนอน แปด ชั่วโมงอะไรเงี้ย step ต่อไปก็คือลง cushion นะคะ อันนี้เป็น cushion ของ laneige นะคะ รันใช้เป็นสี Sand นะทุกคน รุ่นนี้นะคะ สีชมพูนะ อันนี้นะคะจะเป็นรุ่น Glow นะคะ ก็คือใช้ดีมากสำหรับรันนะ แต่ว่ารันอ่ะจะไม่ค่อยชอบใช้คู่กับพับของเขาเท่าไหร่นะคะ รันก็จะใช้กับฟองน้ำนี่นะคะ สภาพเยินมากเลยอะ อันนี้นะคะเป็นฟองน้ำของโจวีน่านะคะ นุ่มมาก ก็ จุดลงไปอย่างนี้เลย คือเขาเป็น cushion ที่แบบว่าให้ความผิวนะคะ ความ glow คือทั้งวันอะมันจะไม่รู้สึกว่าหน้ามันเลย ความปกปิดของเขานะคะ ได้ในระดับประมาณแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่มันก็ปกปิดอยู่นะ อ่ะ ปกปิดสักห้าสิบแล้วกัน เปลี่ยน <laughs> ก็ได้เหรอวะ เห็นความแตกต่างไหมคะทุกคน โอเคก็จะได้งานผิวประมาณนี้นะคะทุกคน ต่อไปก็เดี๋ยวเรามา shading หน้ากันนะคะ รันจะใช้นี่นะคะของ Chanel นะคะ อันนี้เป็น Chanel Le Beige เป็นครีมนะคะ เนื้อของเขาจะเป็นครีมครีมแบบนี้ค่ะทุกคน ก็จะต้องใช้คู่กับแปรงที่เป็นแปรงแบบเหมือนแปรงลงรองพื้นหรืออะไรก็ได้นะ ที่มันแบบแน่นๆหน่อย แล้วก็วนๆอย่างนี้เลย มันไม่ได้แบบเข้มจนแบบหืมลอยหรือว่าแบบมันนวลๆอ่ะ เออ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ shading จมูกนะคะ ด้วยตัวเมื่อกี้เหมือนกันนะคะ แต่จะใช้แปรงแบบนี้ จะเป็นแปรงแบบที่มันหัวแน่นๆเหมือนกันนะคะทุกคน ก็จะไม่ได้ลงหนักอะไรนะคะ เพราะว่า เออเราไม่ได้แบบจะคัดเบ้าคัดหน้าไปที่ไหนนะ โอเคประมาณนี้ แล้วเราเป็นคนที่แบบร่องตรงเนี้ยตื้นอะเราก็จะ ต่อไปก็เขียนคิ้วนะคะ จะใช้เป็นของ Benefit นะคะทุกคน ของรันใช้เป็นเบอร์ สามจุดห้า นะคะ
We'll be here for the leaves to fall.
ทุกคนรันจะบอกว่า คือเอาจริงๆรันเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้เขียนคิ้วสวยเลยนะ วันวันไหนที่เขียนคิ้วสวยคือวันนั้นฟลุก พอเราเขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ รันก็จะลงเป็นแบบ เอ่อ เจลปัดคิ้วนะคะ เป็นของอันนี้นะคะ ซึ่ง รันคิดว่า เอ่อ น่าจะไม่มีขายแล้ว เพราะว่าอันเนี้ยคือรุ่นน้องรันทำขายแล้ว ตอนนี้ก็ไม่เห็นเขาขายแล้วทุกคน แต่คือมันดีมาก มันทำให้แบบว่าคิ้วของเราคือมัน ปัดตั้งขึ้นอยู่ทรงตลอดทั้งวัน มันแบบมหัศจรรย์มาก ฉันชอบมาก เงี้ย ถ้า ถ้า ถ้าทำไม่ดีก็คือคิ้วก็จะโบ้งเลยวันนั้น เพราะว่ามันเหนียวมาก มันก็แห้งเร็วมากด้วย เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม นี่คือเจลนะ แล้วคือแบบเราใช้แปรงอย่างนี้ใช่ปะ เราก็จะใช้ปลายแปรงตรงนี้ค่ะทุกคน ในการที่แบบว่า สตาร์ฟคิ้วเราไว้ สตาร์ฟว่ะ โอเค พอเราปัดคิ้วเสร็จแล้วนะคะ รันก็จะใช้นี่นะคะ Brow It นะคะ by น้องฉัตรนะคะ เอ่อ ใช้ฝั่งที่มันเป็นหัวแปรงอย่างเงี้ยค่ะทุกคน วาดเติมตรงที่มันแหว่งๆออกไปนะคะ อันนี้คือดีมาก เพราะว่านางเป็นแบบ เหมือนปากกาเมจิกอะ ก็จะได้คิ้วประมาณนี้นะคะทุกคน คือจะบอกว่ารันเป็นคนที่แต่งส่วนคิ้วอะนานที่สุดแล้ว คือส่วนอื่นมันคือแบบแป๊บเดียวแป๊บเดียว เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบเขียนโครงอะไรเงี้ยไม่ค่อยเก่ง เพราะว่าเราอะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีทักษะด้านศิลปะสักเท่าไหร่นะคะทุกคน โอเค ไปต่อนะคะที่ตาค่ะ ตารันก็จะใช้เป็นของตัวนี้ Bobbi Brown นะคะ เอ่อ เป็นเขาเรียกเป็น อายแชโดว์แบบแบบแท่งอะ เป็น อายแชโดว์แบบเนื้อครีมนะคะ ก็คืออันเนี้ยเขาจะเป็นครีม shadow stick นะคะ นี่ออกมา สีก็คือจะเป็นแบบ เนี้ยทุกคน แต่พอเกลี่ยแล้วมันแบบ มันสวย แล้วมันก็ใช้ง่ายนะคะ ก็คืออยากมี อยากได้ทุกสีเลยที่เขาขาย อยากได้ทุกสีเลย ลงบนตาเลย อย่างนี้นะคะ ทั้งสองข้าง คือเราจะใช้นิ้วมือเกลี่ยก็ได้นะคะ หรือเราจะใช้เป็นแปรงก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราจะใช้แปรง เราจะใช้แปรงหัวแบบนี้นะคะ อันนี้มันเป็นเหมือนแปรงคอนซีลเลอร์ค่ะทุกคนที่หัวมันจะแน่นๆหน่อย อันนี้คือแบบชอบมาก ได้มาจาก Shopee ถูกมาก ประมาณ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ไม่เกินเนี้ย ไม่เกินห้าสิบบาทอะ แล้วก็เอออย่างนี้เลย คืออย่างอันเนี้ยเป็นแปรงคอนซีลเลอร์ใช่ปะ แต่รันเอามาลองทาตารันก็เฮ้ยมันก็โอเคอะ รันก็ชอบ รันก็ใช้อันนี้เลย แล้วเราก็จะใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลนะคะ อันนี้เป็น palette ของ Too Faced นะคะ เก่ามากอันนี้ เป็นสีน้ำตาลแบบไหนล่ะ แบบเนี้ยประมาณนี้นะคะ สีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะคะทุกคน แปรงหัวเล็กๆแบบนี้จ้ะ เมื่อกี้คือแปรงราคาถูกไปแล้ว อันนี้คือแปรงราคาแพงนะคะ คืออันเนี้ยอันแค่เนี้ยประมาณแบบ พันเจ็ดพันแปดมั้ง ไม่แน่ใจ แต่คือแบบชอบมากเลยอะ มัน มันดีมากเลยทุกคน เดี๋ยวรันจะแปะลิงก์ร้านไว้ให้ข้างล่างนะคะ ก็อย่างนี้นะคะ ลงไปบริเวณเนี่ยนะคะทุกคน ใต้ตา แต่ไม่ต้องลงบริเวณหางตา งงปะ ลงใต้ตาอย่างนี้ แต่ลากมาอย่างเงี้ย ให้เหลือบริเวณหางตาตรงนี้ไว้ ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้เป็นอายแชโดว์นะคะ สีน้ำตาล สีประมาณนี้ กับแปรงที่เป็นแบบแปรงหัวตัดๆอย่างเงี้ย อันเนี้ยต้องใช้สมาธิมาก เอาจริงๆปะ อันที่ อันที่จริงถ้าไม่ได้อัดคลิปอะ คือ สิบ นาทีคือเสร็จแล้วนะ โอเค เราจะค่อยๆ แถบนางลงตรงหางตานะคะทุกคน เป็นไกด์ไลน์ นี้ คือรันต้องการให้แบบมันเชิดขึ้น เห็นไหม ชึบ อย่างนี้ แล้วเราก็ค่อยเติมข้างบนนะคะ ทีละนิด ค่อยๆแท็บลงไปทีละนิดทีละนิด ตรงแบบโคนขนตานะคะ แล้วก็หลังจากทำข้างบนแล้วนะคะ จะทำข้างล่างด้วย ข้างล่างนะคะทุกคนใช้อายแชโดว์สีเดิมนะคะ ทุกคนเห็นขอบตานี้ใช่ไหมคะ เราจะวาดลงไปแบบนี้นะคะ เราจะไม่ได้วาดจนแบบชิดขอบตามากเกินไป โดยเฉพาะบริเวณหางตานะคะ เห็นไหมคะว่าเราจะเหลือตรงบริเวณนี้ไว้ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวทำอีกข้างหนึ่งก่อนนะคะ สเต็ปถัดไปของรันนะคะ ก็คือติดขนตาค่ะทุกคน ใช่แล้วค่ะ เป็น everyday look ที่ติดขนตาค่ะ แต่ว่าเราจะไม่ได้ติดทั้งตานะคะ เราจะติดเฉพาะหางตานะคะ เดี๋ยวจะมาบอกว่าทำยังไงนะ เดี๋ยวเราดัดขนตากันก่อน ดัดขนตานะคะทุกคน ขนตานะคะ รันจะใช้เป็นแบรนด์นี้นะคะทุกคน ซึ่งเราอ่ะจะตัดเขาออกให้เหลือเฉพาะหางนะคะ เราจะใช้เฉพาะส่วนท้ายส่วนหางเท่านั้นนะคะ มองเห็นไหมอะ เราก็จะได้ออกมาขนตาแบบอย่างเงี้ย โอเค เราก็ติดเข้าไปเลย สมมติถ้านับเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้ค่ะ อันนี้คือห้าสิบใช่ไหม ติดเริ่มสักที่ประมาณเจ็ดสิบนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน เห็นไหมคะว่า เอ่อ ตาของรันนะคะ ดูยาวขึ้นเลย คือด้วยรูปตาของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันด้วยนะคะ แต่ของรันอะพอรันติดอย่างเงี้ยรันรู้สึกว่า เออ มันทำให้แบบตาเราดูยาวขึ้นเฉียวขึ้นนะคะ เห็นปะ แล้วมันจะมีส่วนที่แบบ ถ้ามาดูไกลๆมันก็จะไม่เป็นไร แต่ถ้าดูใกล้ๆมันก็จะโป๊ะ ก็คือบริเวณรอยต่อของขนตานะคะ เราก็จะใช้เป็นอายไลเนอร์นะคะ เป็นสีน้ำตาลหรือสีดำก็ได้นะคะ ทับลงไป ของรันเนี่ย รันเป็นคนที่แบบเห็นเนื้อตาแบบเหมือนขอบตาด้านในอ่ะมันค่อนข้างเปิด รันก็จะเขียนด้านในด้วย เฉพาะตรงนี้ ดูนะ ตรงหางนี้ไม่ต้องเขียนเลยนะ เพราะว่าเราอะหลอกใช้ขนตาหลอกในการที่ทำให้หางตาเรายาวขึ้นแล้ว ได้เป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปัดขนตากันนะคะ ก็คือนี่ขนตาบนนะคะ เราจะใช้รุ่นนี้นะคะ เป็นของ Kiss Me นะคะ เป็นมาสคาร่าสีดำนะ วันนี้ คือหัวเขามันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคน เป็นหัวใหญ่ๆหน่อย รันก็จะใช้แบบนี้นะคะ ปัดขนตาข้างบน ปัดเสริมช่วงบริเวณกลางตากับช่วงหัวตานะคะ เป็นช่วงที่เราไม่ได้ติดขนตาค่ะ เราก็ปัดตรงนั้นเข้าไป ส่วนขนตาล่างนะก็จะปัดมาสคาร่าของ Kiss Me เหมือนกันนะคะ แต่จะเป็นรุ่นนี้ค่ะทุกคน คือสองรุ่นนี้มันจะแตกต่างกันตรงที่ หัวแปรงของเขาค่ะ เนี่ยเล็กๆอ่ะ แล้วมันแบบมันดีมากเลยอ่ะ มันเหมาะกับการปัดใต้ตา วิธีการนะคะ เราก็จะตั้งหัวแปรงขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ อย่างนี้ค่ะ ปัดแบบนี้นะคะ แล้วก็แก้มนะคะ ช่วงนี้รันอินอันนี้มากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นนี่เลย Chanel นะคะ เป็น Chanel Water Brush นะคะ สี Light Peach นะคะ จะออกแบบส้มๆ ชมพูชมพูอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้ส้มมากนะคะ เป็นสีพีชอะโอเค แล้วก็จะแบบบีบเขาลงไปเลย บางคนจะมีวิธีใช้ที่ไม่เหมือนกันนะ แต่ของรันก็คือรันก็จะบีบลงไปเลย อย่างนี้ค่ะ บี้บี้ให้เม็ดสีเขาแตกออกมาอย่างนี้ แล้วเราก็ค่อยเกลี่ยนะคะ ถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าเฮ้ยยังแบบไม่พอก็เติมได้อีกค่ะ คือเห็นไหมคะทุกคนว่าหน้าเราเนี่ยเงาฉ่ำวาวขึ้นมาเลย แล้วก็เราอ่ะไม่ต้องใช้ไฮไลท์เลยนะสำหรับลุคนี้ก็คือแค่นี้พอแล้ว โอเคสุดท้ายแล้วค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะลงลิปนะคะ รันจะใช้ตัวนี้ก่อนทุกครั้งนะคะทุกคน อันนี้นะคะเป็นเหมือนเป็น oil บำรุงปากนะคะ เป็น Smoothing Lip Primer อืมของ Fresh นะคะ ชอบมาก จากปากแบบแห้งๆอะไรเงี้ย ก็สามารถทำให้ปากเราชุ่มชื้นได้ แล้วรันก็จะใช้ลิปของ แม็ก นะคะ เป็น Power Kiss Liquid นะคะ อันนี้เป็นสีอะไรอะข้างล่างมันแบบเลือนหายหมดแล้วเดี๋ยวรันขึ้นไว้ให้นะ ใส่นิดเดียว นิดเดียวพอ แล้วก็จะใช้แปรงนะคะ แท็บให้อารมณ์เหมือนแบบไปสักปากมา ส่วนแปรงอันนี้นะคะ ก็ได้มาจาก Shopee นะคะ ถูกมากจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่อะแต่แบบหลักสิบอะทุกคนหลักสิบ เออชอบมาก เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ คือเครื่องสำอางหรืออะไรทุกอย่างเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ข้างล่างนะคะ โอเคเสร็จแล้วนะคะ รันก็จะใช้เนี่ยค่ะ Bobbi Brown นะคะ เป็นแบบลิปบาล์มอะทุกคน เพิ่มลงไป อย่างเงี้ยค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดู finish look กันนะ คะ
You be mine, and then we'll fly. Oh, how
เสร็จแล้วนะคะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ ถือว่าเป็นการเอาลุคนี้มาฝากกันนะคะ แล้วก็เป็นการแบบ come back come back จากไหนอะเออโอเคเป็นการกลับมาทำ YouTube นะคะ แบบอืมเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย
our regrets.